ยินดีต้อนรับเข้าสู่นิทานก่อนนอน กับเรื่อง นิทานชายหนุ่มเด็กกำพร้า มารับฟังกันเลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่หมู่บ้านเล็กๆ ริมภูเขาอันเงียบสงบ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าคำดี เขาเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่เสียไปตั้งแต่ยังเล็ก คำดีต้องอาศัยอยู่ในกระท่อมเก่าๆ ที่พ่อแม่ทิ้งไว้ ไม่มีทรัพย์สมบัติหรือญาติพี่น้องให้พึ่งพิง ทุกวันคำดีจะตื่นเช้าไปหาฟืน เก็บผัก หาปลาในลำห้วย เพื่อนำมาแลกข้าวกับชาวบ้าน แม้จะเหนื่อยยาก แต่เขาก็ไม่เคยบ่นหรือโกรธชีวิต ตรงกันข้าม เขามักยิ้มและช่วยเหลือคนอื่นเสมอ วันหนึ่ง มีพระภิกษุชราผ่านมาที่หมู่บ้าน เห็นคำดีนั่งซ่อมรองเท้าเก่าๆอยู่ จึงถามว่า ลูกเอ๋ยทำไมเจ้าจึงดูยากจน แต่ยังมีรอยยิ้มอยู่เสมอ คำดีตอบด้วยใจจริงว่า ถึงผมจะไม่มีพ่อแม่ ไม่มีทรัพย์สมบัติ แต่ผมยังมีสองมือสองเท้า มีแรงกายให้ทำกินได้ ก็พอแล้วครับหลวงพ่อ พระภิกษุยิ้มและมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวให้หนึ่งกำมือ พลางกล่าวว่า นี่คือเมล็ดแห่งความเพียร หากเจ้าดูแลด้วยความอดทน มันจะกลายเป็นอาหารเลี้ยงเจ้าไปตลอดชีวิต คำดีจึงนำเมล็ดพันธุ์นั้นไปปลูก ดูแลด้วยความตั้งใจ ทั้งรดน้ำ ถอนหญ้า และเฝ้าดูมันเติบโต ฤดูกาลผ่านไป ไร่ข้าวของคำดีอุดมสมบูรณ์จนเหลือกินเหลือใช้ เขาแบ่งปันข้าวให้ชาวบ้านที่ขัดสน หมู่บ้านจึงรักและเอ็นดูเขามาก ไม่นานนัก คำดีก็กลายเป็นชายหนุ่มผู้มีน้ำใจแม้จะเป็นเด็กกำพร้า แต่กลับเป็นที่พึ่งพาของผู้คนทั้งหมู่บ้าน ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ